สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อีกตามเคยละจ้า มื้อนี้มาเสียหญ้าอ้อยเด้อจ้า พอดีหว่านปุ๋ยมื้อวานนี้ ก็เลยเห็นหญ้ามันหลาย ก็เลยดกออก นี่ละจ้านี่ เสียหญ้าออกให้มันงามเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮาเสียหญ้าออกได้แล้ว เฮาก็ทำการไถกลบเลยพี่น้อง อ้อยก็อยากแดงจักหน่อยอยู่จ้า เพราะว่าเพิ่งถืกฝนเนาะ ช่วงหน้าแล้งนั่น โอ้ย ว่าแม่นอ้อยสิตายพี่น้องเอ้ย แดงคักแดงแน่ บัดนี้ก็ฝนก็ตกมาก็ได้กินฝุ่นขี้งัวอยู่คอกแน่ แล้วก็ปุ๋ยเคมีแน่ ยูเรียผสมสูตร มื้อวานนี่เนาะจ้าเนาะ แล้วเบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศกะครึ้มแล้วจ้า มื้อนี้มีฝนตกรินๆ นิดนึง นี่ล่ะจ้า ก็มาดกเอาหญ้าจั่งซี้ออกจากต้นอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะจ้าเนี่ย นี่ คันเฮาหว่านปุ๋ยแล้ว การเจริญเติบโตของต้นอ้อยก็สิเขียว ลำต้นก็สิแข็งแรง ทนต่อแดดต่อฝนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คิดว่าอาจจะบ่แดดละจ้ามื้อนี้ เพราะว่าครึ้มยังมื้อเลย ไปเบิ่งว่าเจ๊เฮ็ดหยังจ้ามื้อนี้ เจ๊ต๋อยเฮ็ดหยังน้อ สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกันนะ เพิ่นมาไฮ่เพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้ เพิ่นก็สิบ่เสียหญ้าออกจากต้นมันแล้วก็จอกใส่ปุ๋ยคือเก่านั่นบ่มื้อนี้เนาะ ต่างออกกำลังกายพี่น้องจ๋า อยู่บ้านก็นั่งหายใจถิ่มซื่อๆ ดอกจ้า เฮามีเวียกอันใดเฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้เรียนรู้แต่ละมื้อ ว่าการปลูกอ้อย การปลูกมันนี่เฮ็ดจั่งใด เดือนใดเขาใส่ปุ๋ย เดือนใดเขาใส่ปุ๋ยลงหัวน่ะเนาะ เพื่อที่สิให้หัวมันนั่นใหญ่นั่นแหม ระเบิดหัวน่ะพี่น้อง นี่ก็ได้เท่าที่ควรอยู่ นี่เพิ่นสาบมันเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดได้อีหลีล่ะ แบก แบกน้ำแหมพี่น้อง ขุดหลุมแล้วก็แบกน้ำแหม เฮ็ดลำบากลำบาก แต่ว่าก็ได้เท่าที่ควรอยู่ ได้ผลอยู่ ก็สมเพิ่นเฮ็ดลำบากอีหลี เพราะว่ามันเกิดสุขุมแหมจ้า อันตอนแล้งๆ นั่นล่ะ คิดว่ามันสิตายเนาะ มันบ่เกิด เพิ่นก็เลยเอาน้ำมาหด ขุดหลุม เอาน้ำหด บัดนี้เกิดสุขุมแหมจ้า บ่ได้วิตกอันใดเลยจั่งว่า ละเบิ่ง มื้อวานนี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ได้หลายคองอยู่เด้อจ้านี่ นี่เบิ่งพี่น้อง เทิงเสียหญ้า เทิงจอกใส่ปุ๋ย นี่ นี่ มื้อนี้ก็แล้ว มื้อนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดแนวใหม่ เพิ่นว่าสิจ้างคนมาเบิกอันร่องอยู่ เพราะว่าเพิ่นถากหญ้าลงจากร่องเนาะ เพิ่นเลยสิจ้างคนมาเบิก เบิกออก เบิกไถกลบ เพราะว่าปุ๋ยก็ใส่แล้ว นี่ล่ะจ้า ไปพี่น้องไปเบิ่งเฮา เพิ่นเฮ็ดหยัง ซ้ำหญ้ามันน้อยจั่งซี้กะพอถากลงร่อง คันหญ้ามันเบี้ยใหญ่มันสิอยากถากยากเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากหญ้านี่สิมีหญ้ากับแก้ หญ้ากับแก้นี่สิหลายเลยล่ะ ป่านี่เพิ่นบ่ได้คุมหญ้าเด้อจ้านี่ นี่หญ้ามันเลยหลาย เฮ็ดหยังน้อน่ะน้อ ฮะ <laughs> พูดน่ะ
มื้อนี้ก็แล้วดอก อีกสี่ห้า
อันท่านผู้ชมว่ามื้อนี้แล้วบ่พะนะ
แล้วอยู่ อีกสี่ร่อง
เออ
จั่งสิฉีดยาคุมกับยาฆ่าหญ้าผสมกัน
เออ มื้อนี้ก็แล้วพี่น้อง
แล้วเสร็จเที่ยงนี่
โอ้ เอาเฮ็ดเบิ่งกะดู เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ล่ะจ้า นี่เพิ่นก็ถากหญ้าลงร่องออก เพิ่นก็จอกหลุมไว้
บ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฉีดยาคุม
อันนี้ใส่ปุ๋ยไปจ้านี่ หม่องนี้ใส่ปุ๋ยไปจ้า
ทันได้ใส่
โอ้ เพิ่น
ก็จอกขุดหลุมซะก่อน
เพิ่นถากหญ้าออกซะก่อนแล้วก็จอกหลุม
บ่คุมหญ้านี่อัน เฮ็ดยากต่อพี่น้อง
นี่ล่ะจ้า วิธีการเฮ็ดก็ได้เนาะ เพิ่นก็เสียหญ้าออกแล้วเพิ่นก็
เฮาอย่าค้านคุมหญ้า
เอากราบลาท่านผู้ชมบาดนี้ สิได้ลาแล้วเด้อจ้าเด้อ
หน้าเด้อพี่น้อง
เออ
พุธหน้าพุ้นละจ้า สิลั่นได้รำบวงสรวงแต่งตัวสวยๆ
เออ เพิ่นสิรำบวงสรวงพญานาค
ถ่ายวิดีโอเด้อพี่น้อง วันพุธสิฮอดนี่ละ
เออ
อาทิตย์สัปดาห์หน้านี่ละ
อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็กราบลาท่านผู้ชมเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ไปนำกันนี่ล่ะ อ้าว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า